คุณไม่ได้ครึ่งของแพทองธารชินวัตรเลยเรื่องหัวใจเนี่ย เขาไม่มาพูดกันหรอกครับคนเป็นนายกเนี่ยผมเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหลุดจากอามาไทยเขาขอคืนอย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่มาพูดกันหรอกครับ แล้วคุณบอกว่าปากคุณนะรักนายกทักษิณโอ้ บูชานายกทักษิณเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกครับ เหมือนใครจะเล่นเกมอะไรผมไม่ทราบมีคนถามถึงก็บอกรัฐมนตรีธรรมนัสทำไมหักหลังนายกทักษิณบอกอันนี้ผมก็ไม่ทราบ ต่อหน้าต่อตาเห็นบอกว่าจงรักภักดีกัน มีบุญคุณซึ่งกันต่อกันแต่ไปไปมาครับกระโดดหนีทางนี้ครับไปถีบหัวเรือทางนี้ออกไปกระโดดเป็นรัฐมนตรีทางนู้น ไอคอนเก่าที่แล้วเป็นไม่ได้เขาบอกว่าไม่ครบองค์ประกอบไม่ได้แต่คราวนี้มาเป็นก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญบอกได้ผ่านอ้าว งง แต่คราวที่แล้วไม่ผ่านแต่ทีเป็นของรัฐมนตรีเพื่อไทยโดนสอยหมด เห็นไหมครับ นี่แหละครับผมเอาให้เห็นว่าความยุติธรรมมันต้องแก้ไขกันอีก มันต้องมีเรื่องต่อสู้กันอีกเยอะฮะ ทำไมต่อสู้กันเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้อะ แล้ววันนี้คนเสื้อแดงก็ต้องยอมรับมาของเรามันก็เริ่มเพิ่มมาขึ้นเพิ่มมาขึ้น ก็หลังจากที่ผมไปเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับที่ไป ยื่นปลาใสยืนปลาใสแล้วก็บนหลังคารถ เห็นแล้วครับคนพี่น้องคนเสื้อแดงเรายังก็กลมเกลียวเหนียวแน่นกันอยู่ เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องเป็นผนึกกำลังกัน วันนี้รวมใจร่วมมือร่วมใจกันนะ ใครที่สอนไปแล้วอย่างที่กรณีที่อยากเชิญคนเสื้อแดงนะครับมาเป็นกูรูทางด้าน จัดรายการทำรายการบอกข่าวเล่าข่าว นะครับโดยผ่านทางแอปพลิเคชันผ่านทางโทรศัพท์มือถือ โซเชียลมีเดียทำให้เป็นชุดแรกผ่านไปแล้วเหลือรอชุด2ฮะจะรออีกสักครู่หนึ่ง เวลาเหมาะแล้วเดี๋ยวจะได้ทำกันต่อ นะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยตอนนี้คนก็ไปให้กำลังใจ อดีตพนักท่านนายกทักษิณชินวัตรกันแทบทุกเสาร์อาทิตย์ทุกวันโดยก็ว่าได้ ผมเนี่ยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปเหมือนกัน มีรับเชิญกันมานะครับแต่เราก็ต้องดูเวลาด้วยว่าจะไปจนช่วงไหน นะครับ ไปตอนไหนก็เห็นซึ่งกันและกันแหละครับ ถ้ายังไม่มายังไม่เห็นก็คือยังไม่มา จะมาช้ามาเร็วก็เดี๋ยวก็ต้องไปฮะ นะครับอย่างน้อยๆไปสร้างข้อมูลเห็นนะผมบอกเรามีข่าวดีแน่ๆเดี๋ยวมีให้ใจเย็นๆเราไม่ต้องไปออกนอกลู่นอกทางให้อย่าไปดิ้นรนนะถ้ามาชุมนุมก็มาชุมนุม ให้กำลังใจนายกทักษิณมาปูสื่อกินข้าวก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าให้ประชาชนเอามาออกอย่างงู้นอย่างนี้บางคนอยากไปแกนนำมันไม่มีหรอกครับแกนนำชั่วโมงนี้จำไม่ได้เลยฮะแกนนำแม่งพาคนไปตาย แกนนำเป็นไงครับแล้วก็ตลบหลังไปตรงซ้ายไปอยู่กับอะไรครับ ไปอยู่กับมือตบไปอยู่กับสลิ่ม และไอ้ลูกน้องกับขบวนการก็ไปอยู่กันแถวหลังเวทีเนี่ย เห็นกันหมดแล้วครับมีใครบ้างแต่ไม่อยากไปเอ่ยแล้วฮะ มันเสนียดจังไรเสนียดปาก เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลย นะครับพวกเสนียดจังไรปากไม่เอา เรามานี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกระบอกเสียงให้พรรคเพื่อไทยและเป็นกระบอกเสียงกับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นชาวรากหญ้าหรือใครต่อใครฟังรายการของผมเนี่ยรับรองแล้วครับแล้วจะมีความสุข บางทีไม่ต้องไปด่าเยอะๆแล้วครับด่าแม่งเยอะๆก็แค่นั้นนะมันไม่สะทกสะท้านหรอกครับพวกเหี้ยเนี่ย ไม่มีสะทกสะท้านแล้วครับเพราะมันเข้ามาอย่างวันนี้ก็กอบโกยกันยังไม่ทันไรนะฮะ เห็นบอกงบประมาณใช้มีจำกัดเดี๋ยวดูครับเวลามันลุกไปนะครับขี้บานเลย ไม่มีใครโง่แล้วครับว่ามีงบประมาณแล้วก็บอกว่าเราใช้ลำบากอย่างงู้นอย่างเดี๋ยวมันก็หาทางใช้กันจนได้แหละครับ มันยังรวยไม่พอฮะ มันต้องเอาให้หมดนะให้หมดแผ่นดินนะ ที่มันก็ได้แล้วฮะ 5,000 กว่า ตอนนี้ยังมีการฟ้องร้องอยู่และเดี๋ยวเงินทองก็ยังมีอยู่อีกฮะ ฝั่งนู้นจะไปฟอกกันอีกเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูว่ามันยังมีอยู่ กัญชงกัญชาเดี๋ยวดูมันว่าจะทำยังไง นี่แหละครับ วันนี้มานั่งพูดกันก็บอกกันชัดๆเนี่ยแหละฮะ ชัดทีโอทีมาบอกกันชัดๆเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อก็ต้องมีช้างศึกนะครับมีหมดมีธงชาติไทยไว้ เราก็ให้กำลังใจทหารของเราที่อยู่แนวตะเข็บชายแดนติดกับไอ้กัมพูชาหรือไอ้พญาละแวกเฮียเนี่ยไอ้คุณเซนเฮียเนี่ย เพราะฉะนั้นนะนี่เรื่องจริง ทำยังไงได้อย่างนั้นนะใครทำไงได้อย่างนั้น ใครทำดีได้ดีทำชั่วได้เชื่อ หลายคนเลยครับเข้ามาเต็มแล้วนะคุณบุญเลิศ นะคุณบุญเลิศคุณสุรชัยคุณสุชาพร นะคุณอุทัย โอ้เข้ามากันเยอะนะใน Facebook นะครับ คุณสุชาพรนะคุณสุรชัยรักทองคุณทัศวรรณ ส่วนใน TikTok นี่ก็เยอะฮะ ตายแล้วให้มันแบกไปด้วย กินรวบทุกอย่างสีน้ำเงินนักร้องเงียบเอาเงียบหมดดีครับว่ามันอยู่ฝ่ายเดียวกันนะ เพราะวันนี้มันนั่งเฉยๆครับ เมื่อเช้ามาฟังชัยชนกชิดชอบครับเขาบอกเขามานั่งอยู่ตรงเนี้ยมีคนจ้างเขาเลยเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไอ้เกี่ยวกับเรื่องทำสแกมเมอร์ อย่ามายุ่งเลยเขาให้เดือนละ40 ล้าน อย่ามายุ่งกับสแกมเมอร์อย่ามายุ่งกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือกับเกี่ยวกับออนไลน์เขาบอกมีคนจ้างเขาเลยโอ้โห สำคัญตัวเองผิดเหลือเกินจ้าง40 ล้าน โอ้โห4 เดือนเนี่ยนะเดือนละ40 ล้าน แต่ไอตอนที่อยู่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยทำไมมึงไม่ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตนะไม่กล้าตัด เพราะกลัวไปกระทบพวกเดียวกันหรือเปล่า เขมรน้อยกับเขมรใหญ่ แล้วไม่ต้องมาโอ้อวดตัวเองแล้วครับว่าเป็นมือหมุ่งมือใหม่ ขอโทษนะ ถ้าไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังมึงก็ทำไม่ได้แล้วครับ อย่ามาคุยอวดคุยว่าเก่ง ทำเป็นเหมือนเก่งทำเป็นถล่มตัว ว่าเป็นมือใหม่ มือใหม่แต่แดกเก่าฮะ มือใหม่แดกเป็นนะ หรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าแหมมาบอกคนนู้นไอ้นั่นคนนี้ไอ้นี่ ขอโทษนะครับผมพูดเรื่องจริง ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสแสร้งและไม่ต้องมานั่งบอกโอ้อย่างนั้นโอ้อย่างนี้อย่างนี้ ชีวิตคนเราละมันเกิดมาเนี่ยมันต้องทำอะไรให้กับแทนคุณแผ่นดิน ไม่ใช่มานี่4 เดือนกูก็เอา มาเป็นนายก4 เดือนแล้วเขาก็บอกเราทำอะไรไม่ได้มากเลยเป็นนายกนี้มา4 เดือนเราก็ต้องงี้เดี๋ยวถึงเวลาผมรักษาคำพูดผมต้องมีการยุบสภาไงขอโทษแล้วมึงมาเป็นหาคนพ่อคนแม่มึงเหรอ4 เดือนทั้งๆเขามีเวลาอีกปีกว่า ส่วนในพรรคประชาชนก็ไม่กล้าเป็นรัฐบาล เพราะว่าตัวเองไม่มีตัวเป็นนายกก็ไม่เป็นนายกคุณก็คุมกำลังดิคุณกระทรวงดิ คุณจะได้ให้ประชาชนคุณบอกจะช่วยประชาชนแต่นี่คุณเปล่า คุณดันเอาไอ้เหี้ยเอาชื่อเสียงของคุณที่ทำไว้กับประชาชน14 ล้านคนไปมอบให้กับอนุทิน นะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณเอาเสียงของประชาชนบริสุทธิ์ไปให้กับอนุทินดื้อๆแล้วเขามีข่าวว่าแดกกล้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นไหมครับ อันไหนผมพูดไม่จริงเถียงมาดิ แล้วก็มาเล่นละครปาหี่ตบตาประชาชนว่ามีการโอ้โหใส่กันแบบอย่างหนักใส่กันเป็นอย่างหนักออกมาเป็นช็อตๆเป็นไฮไลท์ขอโทษครับมาเล่นปาหี่ครับ มวยล้มต้มคนดูถ้าดูฝ่ายค้านต้องของเพื่อไทยฮะ เพื่อไทยก็ชัดเจนนะอัดเต็มฮะจัดหนักจัดเต็ม มันไม่จบกันหรอกครับเรื่องอย่างนี้ใครหักหลังใคร แหมอยากจะเป็นโอ้โห อยากจะเป็นเต้ยในวงการเมืองไทยงวดหน้ามึงสูญพันธุ์แน่นอนกูจะบอกไว้ให้ ส้มก็ส้มเถอะ คอยดูเถอะน้ำเงินก็น้ำเงินเถอะไอ้พรรคภูมิใจไทยน่ะ คอยดูนะครับ เงินมันจะซื้อได้หมดง่ายมันรู้ไปเด็ มีหน้าวันนี้นะก็แจกกล้วยหอมมันจะทนเต็มสภาหมด กล้วยหอมตลาดแม่งเลยถูกเลยเฮียเหลือหวีละ50หวีเบ้อเร่อ ใหญ่ก็สะโพกผู้หญิงเลย นะหวีละ50 บาท เห็นไหมล่ะครับ ว่าความจังไรของคนมันยังไง ปากก็บอกว่าไม่นะมือก็จ้วงเอาจ้วงเอา แล้ววันนี้ในการที่บอกว่าอภิปราย เกี่ยวกับ แถลงนโยบายเนี่ยผมบอกเลยพรรคประชาชนไม่ต้องไปเล่นปลาหี่เยอะแล้วครับเขาจับได้ ถึงเวลาเดี๋ยวก็ไปร่วมรำทำเพลงกันต่อ เขาจับได้หมดแหละ คุณเบลจาก ชลบุรีนะครับเข้ามาดูในการสอดรู้สอดเห็นนะ ทิกทักนะเขาบอกว่ารัฐมนตรีน้ำพูดดีใช่ครับ เขาพูดด้วยมีเหตุผลนะ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมนั่งพูดอยู่เนี่ย วันนี้ถึงจะเสียงไม่ได้ดุดันมากแต่ก็บอกเลยครับ ข้อมูลแบบนี้มันเป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวถึงเวลาด่าไอ้พวกระยำฮะให้มันนั่งไปก่อนให้หลุดวันนี้มันต้องโดนแน่ ผมจะบอกให้เรื่องระยำเรื่องอะไรมันโดนแน่นอน ไม่ต้องกลัวแล้วครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆแดงขึ้นมาพอเปิดหม้อก็เห็นเป็นผัดหมู เดี๋ยวจะเริ่มแดงมาเรื่อยๆแดงมาเรื่อยๆแดงมาเรื่อยๆมันทำไม่ได้หรอกครับ คนละครึ่งอีกเหมือนกันโอ้โหดูดีนะโอ้โหออกข่าวหมดเลยตอนนี้ปั๊บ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  ให้ใช้ได้วันละ200ฮะ รัฐออกให้200คนออกเอง200วันละ400เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยครับว่าจะอะไร นะครับ รับ ยังไง อ๋อจัดรายการอยู่ไม่ต้องรับ ก็อย่างที่บอกอะครับ วันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเราจะทำยังไงได้เราก็ต้องทำกันอย่างนี้ครับ เราก็ไม่ต้องไปอะไรแล้วครับ เราก็รอดูความหายนะถ้ามันทำแล้วหายนะนั่นแหละครับการเลือกตั้งครั้งต่อไปคุณดูต่อไปครับมันจะโกงอะไรถ้าสวชุดนี้ยังอยู่ประเทศพินาศนะ